ครับกับสีต้นต้นต้า TH นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวละคร ที่ผมคิดว่าน่าจะมีความสามารถเฉพาะค่อนข้างมาก ใน map ตอนนี้ก็ผมก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Transfur Outbreak นะครับ ก็ใน map นี้มันก็ผมเคยรีวิวไปแล้วใช่ไหมล่ะ ก็แต่ละตัวมันก็จะมี skill ต่างๆกันไปนะ อย่างเช่นเจ้าตัวฉลามอ่ะก็สามารถมุดได้ แล้วก็พิเศษนะกรวยม่วงนี่จะสามารถจับ ใครก็ได้ในระยะไกลขึ้นในระยะที่ค่อนข้างใกล้นะ แต่ไม่ไกลระยะกลางๆอ่ะ แต่วันนี้จะมาสอนวิธีให้ได้เอาตัว dominus นะครับ ก็คือตัวนี้นี่แหละนี่นี้ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะ OP เลย เนื่องจากสามารถโจมตีให้ฝ่ายศัตรูเราอะตายภายในครั้งเดียวได้ แล้วก็ผมจะมาสอนวิธีในการหลบการโจมตีของมันด้วย มาก่อนอื่นน่ะ ให้เราหาคำแบบ ให้เราหาศัพท์ที่อยู่ในตามแมปแล้วเนี่ย ประมาณ5น่าจะประมาณ6คำ อันนี้เครื่องนึงนะ อันนี้บัญชีหนึ่งผมเอง อย่างแรกพอเราออกมาจากอันนี้ใช่ไหมล่ะ ออกมาจากตรงนี้ จุดแรกมันจะอยู่ เวลาที่เราจะเลือก เวลาเราจะเอาคำอ่ะต้องเรียงนะ เพราะว่าถ้าหากไม่เรียงเมื่อไหร่อ่ะ มันจะกลายเป็นว่า เราไม่สามารถหยิบมันได้ อย่างแรกให้เรามาตรงนี้นะ เดินมาทางนี้ ตรงนี้ อันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟวีไง ก็ให้เราไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่บางที ก็ต้องยอมกลายร่างไปบ้างบางทีอ่ะ หรือถ้าจะวิ่ง ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถหยิบแบบเป็นคนธรรมดาได้หรือไม่ หรือว่าต้องกลายร่างก่อน ถ้ากลายร่างเดี๋ยวผมก็จะกลายร่างจากข้างล่างนี้แหละ เดี๋ยวได้มาตรงนี้ มาตรงนี้ นี่ตรงนี้ จะมีคำขึ้นตรงนี้อยู่ มาให้เราเลือก ให้เรากดค้างไปเลย นี่เรียบร้อย จากนั้นเสร็จแล้ว คุณจะเป็นมนุษย์มาเอาก็ได้ หรือว่าจะติดเชื้อแบบมาเอาก็ได้ ได้เหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้อาจจะหลบยาก ไม่จำเป็น ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ต้องหลบก็ได้นะ เพราะว่ามันก็สามารถเอาได้ทั้งคนติดเชื้อแล้วก็เป็นมนุษย์อยู่แล้ว เสร็จแล้วพอเอาเสร็จให้เราเดินมาทางนี้ นี่เดินทางตรอกตรงด้านที่มีคำเขียนอยู่ ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ นี่จะมีคำตรงนี้ แล้วเราจะเห็นตรอกเนี้ยให้เราเข้าไปจนสุด มันจะมีอีกคำหนึ่ง ต้องวิ่งเรียงตามนี้ด้วยนะ ถ้าไม่เรียงอ่ะ จะไม่สามารถสำรวจได้ เดินไปเรื่อยๆ ไปข้างในสุด ตรงนี้ นี่ตรงนี้ มันจะมีคำหนึ่งอยู่ นี่ บ่าวแป๊บนึง <laughs> พอดีโค้งมันไม่ได้บันทึก จากนั้น ให้เราวิ่งกลับมาทางเดิมเหมือนทาง ที่เรามารอบเมื่อกี้ ให้ยังวิ่งกลับไปทางเดิมตรงนี้ แต่เราจะเห็นตึกนี้ใช่ไหมให้เราไปด้านหลังตึกนี้ มันจะมีอีกคำหนึ่งเป็นคำที่3ป้าจุดนี้อาจจะมีเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่า แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยเปลี่ยนมากหรอกแต่อันนี้นี่คือล่าสุดแล้วล่ะผมว่า มาตรงนี้พอถึงตรงนี้ให้เราโดดตรงนี้ มันจะมีคำข้างใต้ตรงนี้ นี่ตรงนี้ เอาดิ ปึ๊บ โอเค จากนั้นอันนี้อาจจะต้องไล่ตรงนี้หน่อยมันแคบ จากนั้น ให้เราไปยันบ้านที่อยู่ข้างๆของ safe zone ตรงนี้ แล้ว เนี่ยข้างๆอย่างนี้อยู่ข้างๆตรงปล่องนี้นี่ตรงนี้ ตรงนี้ให้เราเข้าไปเลย สำหรับพวกที่อยากจะเข้าคลิปด้วยอันนี้ผมขออภัยนะเพราะว่าตรงที่ว่า บางทีเวลาที่จะได้ทำร่วมกันบางทีมันอาจจะไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่ แล้วก็ มันมีที่หนึ่งนะไอ้ตรงที่เก็บอาวุธอะที่ ถ้าถามว่าไอ้เกมเนี่ยอาวุธยังไงนะ มันจะมีอยู่ตรง safe zone ที่หนึ่งก็คือตรงใน safe zone นั่นอะจะมีกล่องอย่างนี้อยู่ แล้วก็มีตรงนี้อีกตรงหนึ่งซึ่งอาวุธได้เหมือนกันไหมก็เหมือนกันมันจะสุ่มเหมือนกันทั้งคู่ ก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ มาตรงนี้ แต่อีกเขาก็ใต้อยู่อู้ไต่เฉยเลย ตรงนี้ ข้อเสียของตัว dominus นี่ตรงที่ว่า มันใช้ได้แค่ในเซิร์ฟนี้เซิร์ฟเดียวเท่านั้น ถ้าหากคุณ ไปอีกเซิร์ฟหนึ่งอ่ะคือคุณต้องหาใหม่ทุกอย่างหมดเลย แต่ก็ต้องพยายามจำด้วย โอเคจากนั้นให้เรามาหาฝั่งนี้ มาด้านหลังนี้ต่อให้เราขึ้นเมียนตึกตรงนี้ ไปชั้นบนสุดมันจะมีอีกคำหนึ่งอยู่ ตอนนี้เราใกล้และเหลือน่าจะอีก2คำอยู่ ขึ้นไปเลย กิ่งด้วย ไป ทิ้งไปเรื่อยๆ ฟุบ มา ชิบ นี่ตรงนี้จะมีครั้งหนึ่งนี้ ให้เราเก็บ ไม่ได้เก็บดิ ให้เรากดอีค้างไว้ หรือถ้าเป็นโทรศัพท์ก็กดค้างไว้ มา เราให้โดดตรงนี้ต่อ จากนั้น ให้เราเดี๋ยวพอดีจำก็ไม่ค่อยจะได้เหมือนกัน จากนั้นให้เราจำได้แล้ว ตอนนี้ให้เรากลับไปหน้าตรงนี้อีกรอบหนึ่ง เอาหน้าตรงนี้ แล้วให้เราไต่บันไดขึ้นทางฝั่งนี้ ตรงนี้ตรงนี้ จริงเหรอเพื่อความรวดเร็ว นี่ตรงนี้ จะมีบันไดทางนี้ขึ้นอยู่ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปอีก ตรงนี้มีข้อดีตรงที่จากที่ผมบอกไปก็คือมันสามารถ มี skill ที่สามารถฆ่าภายในฮิตเดียว และข้อเสียของมันหลักๆ คือถ้าหากหลบมันก็สามารถหลบได้ค่อนข้างจะง่ายนะ แต่ก็ต้องรู้ตัวให้ทันด้วย แล้วก็ วิธีเอาเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากด้วย นี่ตรงนี้จะมีคำนี้อยู่ข้างใต้นี้ค้างไว้ เราก็ได้พอขึ้นมาอย่างเงี้ยเราไปต่อ โอเค จากนั้นให้เราออกมาทางนี้ ต่อไปจะเป็นที่สุดท้ายนะ ซึ่งจะไปเอายากนิดนึง ก็คือให้เรามาทางเดิมทางจากตรงตึกนี้ออกไป นี่ทางตึกนี้ หลบไป จริงด้วย นี่มาทางนี้ทางเดิมใช่ไหมแต่ตอนนี้ให้เราไปทางที่ ให้เราไปทางด้านหลังนี้ ตรงนี้เลยกำแพงสุดนี้ จากนั้นให้เราไต่ข้างๆนี้ขึ้นไป นี่แต่ตรงนี้ขึ้นมาเลยปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ มา จากนั้น พอถึงตรงนี้ให้เราเล่นมุมมองคนที่หนึ่งนะ แล้วให้เราเอียงตัวผ่านรูนี้ไปฟุ๊บนั่นแหละ จากนั้นให้เราเดินออกมา นี่พอเราเห็นเสานี้ให้มาเลี้ยวขวาตรงนี้ซ้ายตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ให้ขึ้นตรงนี้ไปเลย ขึ้นไปยันยอดสุดให้ได้ อาจใช้เวลาหน่อย แต่มันอยู่บนยอดสุดจริงๆนะ จริงๆแล้วมันเปลี่ยนไอ้ตรงสุดท้ายมันเปลี่ยนสถานที่นะ จริงๆนะปกติมันจะอยู่ตรง ด้านหลังป้ายนี้อยู่ตรงป้ายนี้แต่ตอนนี้มันย้ายอยู่บนนี้แล้ว จริงๆตอนนี้มันก็มีหลาย chapter ที่มันมาแล้วนะ อย่างเช่น chapter 1อันนี้คืออยู่ใน chapter 3 chapter 2ผมเคยเล่นไปแล้ว chapter 3อันนี้นี่ chapter 2ผมเล่น chapter 2ใช่ปะล่ะ chapter 3จริงก็ยังไม่ได้เล่นหรอก แต่ว่าก็ให้มันรู้ด้วยข่าวส่วน chapter 4อันนี้นี่ก็เคยเล่นนิดนึงละ ก็ลูกเล่นไม่ได้ต่างเท่าไหร่แค่สถานที่มันจะเปลี่ยนไปเท่านั้น ขึ้นมาเรื่อยๆ เนี่ยป่ะเริ่มเป็นสีขาวใช่ปะล่ะเออน่ะนั่นน่ะนู่นอยู่สูงมาก ไม่อาจจะกิ้งนะเพราะว่าถ้ามันร่วงมันก็ร่วงตกไปข้างล่างเลย ขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ยขึ้นมาบนสุดตรงนี้ โอเคนี่เลยจะมีคำอยู่คำสุดท้าย เอ้ยจะสูงขึ้นไป มา ตอนนี้ก็ได้ครบแล้ว ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ให้เราอ่ะไปหานั้น ไปหาตัวที่ติดเชื้อที่ทำให้กลายเป็น dominus แต่ก่อนอื่นเราต้องหาทางกลับโดยการโดดบนทางสีแดงนะ อุ้ยแบบไม่โหลดอีกแล้ว เนี่ยพอมาถึงครึ่งทางรู้ว่าตรงกลางพอดีแล้ว ให้เราโดดลงเลย หนึ่ง เอานี่ โดดไปเลย บึกก็ให้ ชึบโอเค จากนั้น ให้เราเดินจากตรงนี้ ไปทางด้านหลัง ทางด้านหลังที่ผมบอกอีกทีนึงอ่ะที่ผมบอกให้ขึ้นไปสูงๆอ่ะเออนั่นแหละ ให้ไปทางนั้นนี่ตรงนี้แหละ ถ้าเราไปทางด้านหลัง ถ้าถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่ได้เก็บอะไรเลยหรือเก็บไม่ครบ แล้วเรามาจุดตรงนี้คำตอบก็คือคุณจะไม่สามารถเก็บได้นะ จากนั้นให้เราหลบสีดำๆตรงนี้ปุ๊บ นี่ให้เราขึ้นไปเรื่อยๆเลยตรงนี้จุดตรงนี้ให้เราขึ้น ตรงนี้ แล้วมันจะมีลางๆอยู่เห็นปะ เห็นปะจะมีลางๆนี่อยู่ ถ้าหากคุณเก็บไม่ครบหรือไม่ได้เก็บคุณจะไม่สามารถเก็บมันขึ้นมาได้แต่ถ้าหากคุณเก็บครบแล้วจะสามารถเก็บมาได้เนี่ยปะ แล้วเราก็จะกลายเป็น dominus ออกเสียงถูกหรือเปล่า นี่ก็ ลักษณะจะต่างจากตัวอื่นตรงที่ว่าข้างหนึ่งมันจะมีตรงคมเนี่ย ถึง skill มันจะโหดนะ แต่ว่าเสียงมันคือ cooldown จะนานมาก นี่นะ อันนี้คือหนูทดลองเลยแหละผมว่าให้เป็นหนูทดลอง มา วิธีการ ลักษณะเริ่มๆก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยจะเข้าไปข้างหลังแล้วก็แทง แล้วจะ warp กลับเนี่ยป่ะตามไปในฮิตเดียว แล้วเขาจะโหด เดี๋ยวฆ่าตัวตายก่อนโอเค เดี๋ยวเราจะมาลองหลบดูดีกว่าวิธีหลบก็ไม่ยากนะครับก็ ให้เรากลิ้งจะง่ายสุดจะเป็นการกลิ้ง เราจะสามารถหลบมันได้ง่ายสุดแต่ว่าอาจจะยากตรงที่ว่า โอเคโทษทีลืมมองทางเมื่อกี้ <laughs> เล่นโทรศัพท์อยู่ลืมมองทาง นี่ ไปทางเช่นเดิม มาทางเดิม นี่ ไหนๆผมก็รีวิว demon แล้วผมจะรีวิวตัวอื่นด้วยละกันตัวแต่ละตัวที่มีความสามารถพิเศษ แล้วผมก็จะบอกตำแหน่งด้วยว่าตรงไหนมันสามารถเอา skill ตรงไหนจะได้ skill อะไรบ้างมาอยู่ตรงไหนบ้าง จริงๆมาบางอันนะมันบาง skill บางแต่ละสีมันสามารถหาได้มากกว่า1จุดก็ได้แต่ผมอาจจะเน้นจุดที่ผมมักจะไปเอาบ่อยที่สุดแล้วกัน เหมือนคุณจะตายกี่รอบคุณก็สามารถเอาได้ถ้ามันเป็นเซิร์ฟเดียวกันนะ ถ้าถามว่าตอนที่เราโดนล็อกเป็นเป้าอ่ะลักษณะจะเป็นยังไง ก็คือรอบๆจอเราอ่ะจะเริ่ม ซีดลงนิดนึงนะ อันนี้ที่ผมคิดเอาเพราะว่าผมก็ขี้เกียจให้อีกตัวหนึ่งมันไปเอาอีกทีนึงอ่ะไม่งั้นมันจะนานเกินไป วิธีง่ายก็ เนี่ยปะกลิ้งหลบมันจะไม่โดนเห็นปะ ถ้าเรากลิ้งหลบปุ๊บจะไม่โดนข้อเสียของตัวนี้อีกอย่างนึงก็คือ ตัวเองจะไม่สามารถฮิวเลือดได้แต่ตัวอื่นที่สามารถฮิวเลือดได้ตัวนี้จะได้รับการฮิวเลือดจากการฆ่าเท่านั้น จะไม่สามารถฮิวแบบยืนฮิวได้ธรรมดาธรรมดาได้ แถม cooldown จะอยู่ที่ประมาณน่าจะ180วิ จะค่อนข้างนานหน่อยแต่บอกกับว่า skill ค่อนข้างจะโกงเลยล่ะ มา ตอนนี้จะมารีวิวเลยละกันว่าตัวไหนที่มันมีพลังพิเศษได้บ้างเริ่มจากตัวที่ใกล้สุดเลยละกันตัวสีเขียว ตรงนี้ จะใกล้สุด ตัวนี้ skill พิเศษก็คือ นี่จะเห็นใช่ไหมล่ะมันจะมีแถบพื้นสีเขียวนี่ตามลงมาด้วย ซึ่งอารมณ์เหมือนพิษนั่นแหละ ก็คือใครที่อยู่ใกล้ๆเลือดจะลด คล้ายๆตัวเห็ดในอีกเกมนึงแหละ แต่ถ้าหากติดเชื้อจากคนที่มันเป็นเจ้าตัวหลักอะ่ะมันจะไม่ได้ skill นี้มานะคือต้องไปโดนเองเท่านั้น นี่ผมลองใกล้เข้าประชิดนะเดี๋ยวปะเลือดจะลด แต่มันจะไม่ลดหมดนะลดแค่เหลือน้อยๆลดเหลือน้อยๆให้มันสามารถโจมตีได้ง่ายขึ้น <laughs> ว้าวตั้งใจจะว้าวแหละ อันนี้คือ skill หลักของมัน ต่อมาก็จะเป็นตัวสองสี มันจะมีสองสี สองสีนี้จะมี skill เหมือนกัน สีแรกก็คือสีชมพูซึ่ง มันจะค่อนข้างหาง่ายกว่านั้นและเอาง่ายกว่าด้วยทำไมผมหมุนรอบๆวะ จะอยู่ประมาณตรงแถวๆตรงนั้นอะ ตรงนี้ตรงข้างๆตรงนี้ ถ้าใครตัดถ้าผมตัดผ่านรอบนึงนะน่าจะเห็นอยู่บ้าง อยู่แถวนี้เปล่า เหมือนจำได้หรือเปล่า เดี๋ยวรู้สึกเริ่มงงทางแล้ว ก็เหมือนนี้มันค่อนข้างกว้างเนาะ ปกติสีชมพูจะอยู่แถวพื้นๆเนี่ย มันจะค่อนข้างหาง่ายกว่า แต่ไม่รู้ปกติผมไม่ค่อยเอาสีชมพูไงเพราะหนึ่งผมไม่ค่อยสวยอะไรไม่ค่อยเข้าสายตาผมผมเลยจำไม่ค่อยได้ แต่ว่ามันจะมีสีฟ้าด้วยก็คืออยู่บนนี้ ที่ผมว่าจะไปเอาที่สุด ผมว่าจะไปเอาสีฟ้านี้สุด นี่บนนี้อยู่บนนี้ แล้วให้เราเดินอ้อมหลังไปมันจะมีสีน้ำเงินอยู่ หรือสีฟ้านะเนี่ยปะ นี่ก็จะกลายเป็นตัวฉลาม skill ก็คือการมุดสามารถมุดได้จะเป็นอมตะชั่วคราว cooldown skill ไม่นานมาก ปกติแล้วจะสามารถตีได้ใช่ปะล่ะนี่ผมตีดูเนี่ยป่ะจะตีก็มี damage ใช่ปะล่ะ แต่ถ้าหากเรากดอยู่ในการ skill มันมุดอยู่ นี่ถึงเขาจะอยู่ในนี้แต่เขาก็จะสามารถตีเราได้ แถมเราสามารถจับเขาได้ บวก speed ให้ตัวเองนิดหน่อย สามารถจับเขาอยู่กันอย่างนี้ได้อันนี้หรือเปล่า ไม่ได้ <laughs> ใช่มัน แต่เราจะเป็นอมตะชั่วคราว ข้อเสียของในตัวแบบนี้ก็คือเราไม่สามารถโดดได้ก็คือถ้าหากเผลอ มุดแล้วไปติดตรงนี้ก็ออกไม่ได้นะ ข้อเสียหน่อย ต่อมาก็จะเป็นตัวสุดท้ายที่ผมคิดว่า มันจะมีสีหนึ่งนะก็คือสีดำจะสามารถใช้ skill นี้ได้เช่นกัน แต่ผมขออนุญาตตรงนี้ได้เลยว่าทุก skill พิเศษอะได้จากการที่เราต้องไปเอาเองเท่านั้นนะ คือถ้าคนอื่นยัด skill ให้นี่จะไม่ได้ทั้งนั้นนะ ต่อมาก็จะเป็น ตัวสุดท้ายที่มี skill พิเศษเหมือนกันก็คือสีม่วงได้จากกลวยสีม่วงนี่แหละ เจเข้ามาตอนไหนเนี่ย ช่างมันช่างมันช่างมัน นี่ให้เราขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนเดิม บนนี้ผมมักจะไปบ่อยเพราะว่าผมว่ามันมีอะไรครบเครื่องดีนะ มาจากนั้นให้เราอยู่ตรงนี้ มาให้เราขึ้นบนนี้เหมือนกันให้เราขึ้นมาอย่างนี้ เกือบไปมันจะมีสีม่วงอยู่ใช่ไหมล่ะเนี่ยเก็บมา อย่างที่ผมบอกไปคลิปที่ ไม่ใช่คลิปที่แล้วสิจากอันนี้ก็คือมันสามารถมันมี skill ในการดึงคนสับ ดึงคนมาจับได้ แต่ต้องอยู่ในระยะที่ค่อนข้างใกล้เท่านั้นนะนี่เพื่อนมา แอบเข้ามาตอนไหนเนี่ย ผมเปิดเซิร์ฟอันนี้นี่ถ้าอยากลอง skill อะไรนี่สามารถลองได้นะเพราะว่าเซิร์ฟใน map นี้มันฟรี สามารถดึงได้แต่ระยะต้องใกล้พอนะอันนี้สมมตินะ อันนี้ไกลไปใช่ปะล่ะอันนี้ผมกด skill มันใช้ไม่ได้นะ บนคอมนี่ถ้าใช้ skill นี่กด E นะไม่น่าจะแปลกอะไรเท่าไหร่ ต้องอยู่ในระยะที่ใกล้เนี่ยจะดึงสามารถดึงได้ แต่จะดึงกันเป็นการจับนะ ถ้าถามว่าเคยได้ถึงอันเนี้ยถึงศูนย์ไหมผมบอกผมไม่เคย เพราะว่าการฟาร์มแบบนั้นน่ะต้องฟาร์มด้วยคนที่ต้องยอมช่วยจริงๆอ่ะหลายคนจริงๆนะ ไม่งั้นมันจะมีพวกแบบแอบแย่งฟาร์มบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็ ให้คนระวังก็พอโดยเฉพาะถ้าหาก สีม่วงอยู่ในจุดที่มันแบบติดเชื้อเล่นทีอ่ะก็อย่าอยู่ใกล้มากเพราะว่าเขาสามารถดึงคุณมาได้ skill ก็ไม่ได้นานอะไรมาก ก็จะมีประมาณนี้นะ จริงๆมันจะมีอันนึงก็เอายากเช่นกันแต่ผมไม่รู้ว่ามันมี skill อะไรก็คือสีแดงอยู่บนนั้น ในเกมนี้ถ้าผมไม่เดามันจะมีอยู่ไม่น่าจะหลายสีเหมือนกันอะมีสีขาวตามพื้น สีส้มตรงกลวย สีแดงอยู่บนนี้ แล้วก็บนนู้นด้วย นู้นนี่เอายากกว่านี้อีก นี่ ตรงนี้ก็จะมีสีแดงด้วยเช่นกัน แต่ก็จะเอายากนิดสักนิดนึง ค่อยๆไต่ขึ้นไป ตรงนี้ ปึ๊บ เอ๊ะ ขึ้นยากขึ้นเย็นจัง เกมนี้ต้องใช้ control ในการเป็นกด shift นะ กด shift จะเป็นการวิ่งในเกมนี้ ปึ๊บ นี่ไต่ไปเรื่อยๆ เอาบนยอดสุดจะมีนี่สีแดงอยู่ เนี่ย เอาปึ๊บ ก็ติดเชื้อเช่นกัน แต่อันนี้ผมลองดูแล้ว ไม่มี skill พิเศษนะ ผมยอมรับแล้ว ผมว่าก็เอายากนะ เพราะว่ามันจะเดินติดๆหน่อย แต่อันนี้ผมลองดูหน่อยว่ามันจะมี skill พิเศษไหม ไม่มี skill พิเศษ โอเค ไม่มี skill อะไรพิเศษ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวที่มันมี skill ในเกมนี้สำหรับ item สุ่มในนี้มันก็จะมีปืนอยู่แค่2เพศนะ คือปืนธรรมดากับ ปืนกล แล้วอาวุธก็จะมีอาวุธก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาวุธระยะประชิด เช่น crowbar หรือจะเป็น อย่างนี้ ก็ไม่น่ามีอะไรมากอะสำหรับตัวละครที่ มี skill ใน chapter 3 นะ แต่ตัวอื่นๆบาง chapter ก็ยังมี skill เหมือนเดิมนะ เช่นตัวสีม่วงนี่ chapter 2ก็ยังสามารถดึงได้เหมือนเดิมนะ หรือฉลามก็ยังมีอยู่ skill อยู่ แต่ว่า โดมา ชื่ออะไรจำไม่ได้ แต่ตัวนั้นอะ มันมีอยู่แค่ในด่านนี้เท่านั้นนะ ก็ต้องไปตามหาเอาอะแต่ถ้าอัปเดตใหม่แล้วมันย้ายที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะหาเจอได้อีกหรือเปล่า สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว ปิดคลิปด้วยกันไหม มา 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 ปิดคลิปด้วยกันมา เอ้ย ขึ้นมา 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 เอ้ย ขึ้นมา ขึ้นมาสิ เออ ขึ้นมา จะได้ปิดคลิป เออ มาเร็ว ขึ้นมา ขึ้นมา บอกขึ้นมาไง ขึ้นมา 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 นะ กูลงมาหามึงก็ได้ เออ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว